ประสบการณ์ใน DTS เช้าวันนี้เราจะไปที่แม่แจ่มกับทีม YWAM จาก Hongkong และก็นี่เป็นประสบการณ์ของพวกเขาหลายๆคนที่ได้นั่งรถกระบะ หนทางระหว่างที่เราไปนั้นก็ค่อนข้างขรุขระ และนี่คือสถานที่ที่เราพัก เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูสถานที่ที่เราจะจัดคริสต์มาสในค่ำคืนนี้นะครับ เราได้แบ่งให้แต่ละคนในส่วนในการรับผิดชอบในกิจกรรมในคืนนี้ ในค่ำคืนนี้เป็นโอกาสที่ดีที่ผู้คนในชุมชนนี้จะได้รู้จักถึงความรักอันมหัศจรรย์ของพระเจ้า ช่วงเวลาของอาหารเย็น เราไปรับประทานอาหารที่บ้านของพี่น้องคนหนึ่ง ตกค่ำเราเริ่มกิจกรรมคริสต์มาสกัน
ใครเป็นเด็กยกมือขึ้น หัว หัว
และที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องราวของพระเยซูผู้เป็นเจ้าของของวันคริสต์มาส ในตอนสุดท้ายมีพี่น้องหลายคนตัดสินใจเปิดใจต้อนรับพระเยซู ผมอยากบอกทุกๆคนว่าพระเยซูเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในวันคริสต์มาสสำหรับเราทุกๆคน และทีมได้มีโอกาสอวยพรในการร้องเพลงขอบคุณพระเยซูในเวอร์ชันภาษาไทย หลังจากเสร็จสิ้นเราก็เก็บของเพื่อเตรียมตัวพักผ่อน
ผมสวัสดีตอนเช้านะครับผมก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณจะ6 โมงนะเราจะไปแปรงฟันกันนะครับผมแล้วก็อยากจะขึ้นไปบนภูเขาไปถ่ายวิวไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เช้านี้เราทำอาหารด้วยกัน แล้วก็เชฟอาสาเป็นคนทำต้มข่าไก่ให้กับเรา
God, we thank you for this beautiful morning that we can all gather together as your children.
และในทุกๆเช้าเราจะมีช่วงเวลาในการใช้เวลากับพระเจ้าและเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนมัสการพระเจ้า และแล้วอาหารเช้าของเราก็พร้อมแล้ว
Jesus' name we pray.
อาเมน
ในกิจกรรมในช่วงเช้าของเรา วันนี้เรามีทำกิจกรรมกับน้องๆที่ศูนย์เด็กเล็ก น้องๆมีโอกาสได้ยินเรื่องราวของพระเยซู แล้วก็ได้ขนมติดไม้ติดมือกลับไปด้วย สุดท้ายเรามีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อน้องๆเขา
Yes. Wow. Wow, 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 wow.
หลังจากนั้นเราไปยังสถานที่ที่จะสร้างคริสตจักรเพื่ออธิษฐาน ในช่วงบ่ายเราไปยังโรงเรียนแม่โถวิทยาคม ที่นี่มีนักเรียนหลายร้อยคนเลย ทีมได้มีโอกาสในการแบ่งปันเรื่องราวของพระเจ้า แชร์คำพยาน นำเด็กๆได้รู้จักเรื่องราวของพระเยซู และให้เด็กๆได้มีประสบการณ์กับความรักของพระเจ้า ช่วงเย็นเราขึ้นไปบนภูเขา เพื่อนมัสการพระเจ้า และก็ขอบคุณพระองค์สำหรับสิ่งที่พระองค์ทรงทำให้กับพวกเราตลอดทั้ง2วันที่ผ่านมา คืนสุดท้ายที่หมู่บ้าน ช่วงเย็นเรามีโอกาสได้ทำอาหารด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง เราได้ให้ทีมได้ลองทำอาหาร เราได้อธิษฐานเผื่อโค้ชของเรา
So now we will go back to Chiang Mai, Thailand.
Parang, my boy, my guy.
Lucky.